ครับเชิญด้านหน้าเลยครับ
The mask, we're all good. See Nikita for a vest, please. Good morning, welcome.
อันดับแรกคือพัฒนาที่นี่และผลิตที่นี่นะเพื่อให้ดูว่ามันสามารถที่จะติดตั้งกับรถหรือฟิตกับรถได้ค่อนข้างดีครับนะครับ ซึ่งที่นี่จะค่อนข้างเข้มงวดเรื่องของความปลอดภัย เวลาจะเข้าไปคนผลิตจะต้องใส่แว่นปิดหูฟังล้างมือหรืออะไรให้เรียบร้อย นะครับ ห้องนี้นะครับสำหรับ test ตัว four rocker แล้วก็ตัวโช้ค strut test นะครับ พวก suspension durability test นะครับ เขาจะถูกสั่นเป็นร้อยๆ เป็นหลายๆหมื่นครั้งเลยนะฮะว่าโอเค cycle ตอนนี้ประมาณ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยหกสิบหก ผลเป็นยังไงก็จะแสดงผลให้ดูตามเครื่องตัวนี้ ซึ่ง พัฒนาเองทำเองไม่มีที่อื่นทำตัวนี้จะเป็นของ TJM ที่เขา design engineer ที่นี่เขาจะดีไซน์มาโดยเฉพาะ Shaker table นะครับก็คือสั่นอะไรก็ตามที่วิ่งบนถนนที่สั่นนานๆเนี่ยก็จะวางตรงนี้แล้วมัน
อ๋อ
มันจะรู้เลยว่าไอ้น็อตหรือว่าอะไรมันหลวมไหม
อืม
เพราะว่าเวลาวิ่งนานๆเนี่ยมันจะคลายน็อตมันจะคลายก็ test วางดูว่าเฮ้ยมันสั่นไหม
พี่นี่ไอตัวนี้ก็ผ่านการ test ด้วยเหรอครับเนี่ย
อันนี้ test หมดครับนี่ตัวอย่างที่มาแล้ว
โอ้
test ดูว่าเป็นยังไงมันโอเคไหม
นี่ นี่ตัว bed rack เราก็ผ่านการ test นะครับ กันชนหน้าอลูมิเนียมปาเจโร่สองพันเท่าไหร่เนี่ยสองพัน
สองพันสิบห้าบวก
สองพันสิบห้าบวก
เอ๊ะน่าสองพันสิบแปดสองพันยี่สิบไปได้หมด
อืม
แต่ว่าเป็น bumper cutting
Bumper cutting cutting มันก็จะดีแบบหนึ่งคือเวลามันเออ
มันจะเต็มแล้วมันจะสวย
เวลามัน เวลามัน
มันจะมี fitment
มีการการกระแทกการชนเนี่ยมันจะไม่เข้า body
ใช่การการตัวรถ
ใช่
support
อืมมันจะมีข้อดีข้อเสียของเขาอยู่ เพียงแต่ว่าเรามาตัด cut ตัวนี้เฉยแต่ก็คือมันก็ save save ช่วงนี้ได้เยอะ
ใช่ครับ save ตัวรถได้เยอะ
คือเวลาเวลาเราเกิดการกันชนด้านหน้าเนี่ย ถ้าเป็นแบบอ่าถอดถอดกระจังหน้าทั้งหมดออกเนี่ย ปลายกันชนมันก็จะมาชิดนี่ เวลามีการกระแทกปุ๊บมันจะเข้านี่ มันก็จะดีแบบหนึ่ง
เดี๋ยวคนถามว่าอันเนี้ยห่างเพราะว่าอะไรมันเป็นเรื่องปกติ
อืม ใช่ใช่
เพราะว่ามันเป็นตัว support เป็นเรื่องปกติ
เอาไว้กันกันมันเคลื่อนตัวเคลื่อนไหวเวลารถวิ่ง
ใช่ครับมันจะไม่โดน
ครับ
ของเดิมของตัวรถ
อันนี้เป็นอลูมิเนียม รูปทรงเขาเนี่ยจะเอียงเอียงตามตามหน้าหน้ารถเลยจะดูสวยดูสปอร์ต เป็นอลูมิเนียมน้ำหนักเบา ภายในมี winch ตัวกันชนเป็นอลูมิเนียมแต่ถาด winch เนี่ยอ่าเป็นเหล็กนะครับ ติดตั้งแข็งแรงใส่ winch ได้ หูลากนี่ไม่ต้องห่วง รับแรงดึงได้แปดตัน กันแข้งด้านล่าง เดี๋ยวคงจะมีขายในบ้านเราครับ รับออเดอร์ได้เลย พามาดูเวิร์กช็อปด้านหลังของช็อป TJM Brendale ว้าว รถอย่างเยอะเลย
อืม
รถรอติดตั้ง
รถตั้ง
<coughs> ช็อปที่ออสเตรเลียส่วนมากเนี่ยมีช็อปด้านหลังเนี่ยเนาะ
ใช่ค่ะ
แจ๋วเลย
ตอนนี้คือ you are busy with forty vehicle
Lovells, it's a Lovells G V M, so a three and a half
อืม ตอนนี้ก็คือ
uh, ton G V M upgrade.
ทำ อันนั้นจะเป็น จี วี เอ็ม upgrade
อื ม
two and a half ตันก็คือ สองจุดห้า ตัน ค่ะ
Uh, not a T J M brand, yeah. Uh, Lovells is a supply partner.
อืมก็คืออันเนี้ย
Suspension
คือ